ถานการณ์แบบนี้
โอ้ณวันนี้ผมว่ารัฐบาลนะท่านนายกต้องวางโครงสร้างแล้วมั้ง ผมว่าตอนนี้ใครรู้มั้งอะว่าโฆษกประจำตัวของท่านนายกคือใครอะ ตอนนี้เรารู้แต่ว่าไอ้คนใกล้ตัวที่ทำให้นายกมีปัญหาเนี่ยชื่อเล่นออ่างถูกไหมแต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า โฆษกประจำตัวที่คอยที่จะตอบโต้นะอย่างสมเหตุสมผลเนี่ยนะครับ คือใครถูกไหม สองนายกก็ต้องแต่งตั้งแล้วแล้วว่าทีมโฆษกหรือคณะทำงานของกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องเร่งชี้แจงกับทูตานุทูตต่างๆเนาะอย่างคล่องแคล่วว่องไวทันท่วงทีคือใครถูกไหม ตอนนี้เข้าใจว่าโฆษกของทางกองทัพเนี่ยชัดเจนละถูกไหมมีมีทีมงานเรียบร้อยแล้วผมว่าณวันนี้ผมว่าเชื่อว่าอาจจะมีแล้วแต่ว่ายังไม่ชัด ผมว่าก็ต้องวางบทบาทให้ชัดผมว่าในทุกสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตเนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นกรณี โรคระบาดของโควิดเห็นไหมเราจะรู้ว่าใครเป็นโฆษกถูกไหมทีมโฆษกมีใครบ้างถูกไหมใช่ไหม
โฆษกรัฐบาลไม่พอเหรอคะ หรือควรต้องเป็นโฆษกส่วนตัวเหรอคะ
มันต้องมอบหมายของเฉพาะกิจแล้วคุณรับมือกับบิดาแห่งสแกมเมอร์ นึกภาพไหมวันนี้คุณคิดว่าใครล่ะที่ควรจะต้องรับมือกับ บิดาแห่งวงการสแกมเมอร์ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอ้นี่มันนี่คุณต้องเอามือระดับไหนถูกไหมฮะใช่ไหม
แสดงว่าศูนย์ศูนย์บริหารสถานการณ์ที่ตั้งขึ้นมาก็ยังไม่ตอบโจทย์
ผมว่าเริ่มลงตัวแต่ว่าการสื่อสารน่ะ นะครับใครอ่ะที่จะรับมือกับการปั่นกระแสของฮุนเซนทุกวัน ใครล่ะ ถูกไหมอ้าวเราเราผมยกตัวอย่างนั่นสมัยก่อนนะฮะเราก็จะเห็นทีมโฆษกที่ชัดเจนอย่างกรณีโควิดเราก็เราก็รู้ถูกไหมครับนะหรือกรณีเขาพระวิหารเราลองสืบดูสิก็ก็จะมีจะมีจะมีโฆษกที่ชัดเจนถูกไหมผมว่าณวันนี้ผมว่า นายกอาจจะต้องปรับสักนิดนึงแต่ผมผมเข้าใจว่านายกทราบแล้วว่าจุดอ่อนคืออะไรและกำลังพยายามปรับอยู่
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้กับเอ่อกับนานาชาติครับ นอกจากการตอบโต้ทางวาจาแล้วเนี่ยควรจะทำเป็นแถลงการณ์หรือ เอ่ออย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
ผมว่าก็ต้องประท้วงแล้วล่ะผมว่าสถานที่ตั้งของสหประชาชาติเนี่ยครับก็อยู่ในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมแล้วก็สถานทูตต่างๆมากมายนะครับผมคิดว่าแต่ก็เข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยนะครับก็มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยชี้แจงกับทูตานุทูตประเทศต่างๆไปแล้วถูกไหมแต่ต้องต่อเนื่อง
หลายคนตั้งข้อสงเอ่อข้อกังขาถึงบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ว่าอาจจะเงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้อง เราควรมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เก่งกว่านี้
แปลว่าอะไรคะปรับครมเที่ยวนี้คงต้องมีการ คงต้องปรับแล้ว
เราต้องหาคนที่ไว ต่อสถานการณ์กว่านี้แล้วก็กล้าตัดสินใจกว่านี้ถูกไหมครับณวันนี้คุณคุณรับมือกับคนที่เขาวางแผนและไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าที่จะโจมตีแล้วเขาเขียนบทมาโดยตลอดถูกไหมที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเขาจะชมใครเขาจะด่าใครเขาจะส่งสัญญาณเขาจะทำคอนเทนต์อะไร คุณเซนเขาวางอยู่แล้วแล้วเมื่อไหร่ที่เรางับเบ็ดอ่ะสมมติอ่ะกรณีเขาเขาทำทีเป็นสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เขารักพลเอกประยุทธ์หรือไม่เขารู้ว่าผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เกลียดคุณทักษิณก็ต้องการที่จะยุแยงให้เกิดการปะทะกันระหว่างคนไทยถูกไหมแล้วเป็นการสนับสนุนการทำรัฐประหารไกลๆเพราะเขารู้ว่าการเจรจากับรัฐบาล แบบรัฐประหารมันคุยกับระหว่างคนกับคนได้ถูกไหม ใช่ไหมแล้ว คณะรัฐประหารหรือนายกรัฐมนตรีที่มาจากคณะรัฐประหารที่เคยปรากฏก็มีมาตราสี่สิบสี่ถูกไหมประชาชนจะออกมาประท้วงประท้วงอะไรก็มักจะถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ยัดข้อหาถูกทำนิติสงครามเสมอถูกไหมดังนั้นเนี่ยเขารู้ครับเขาก็พยายามว่าเออถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การทำรัฐประหารดีที่สุดเลยเพราะอะไรฮะ อ้าวประเทศก็หมดความชอบธรรมในเวทีโลกข้อพิพาทต่างๆระหว่างกัมพูชากับไทยเราสูญเสียความชอบธรรมในเวทีโลกทันทีถูกไหม
ครับ
เราต้องไปอธิบายกับทูตานุทูตองค์กรนานาชาติต่างๆว่าเฮ้ยเรามีความชอบธรรมอะไรกับการทำรัฐประหารซึ่งทั่วโลกเขาไม่ยอมรับอธิบายยังไงเขาก็ไม่ฟังภาษีการค้าที่เจรจากับสหรัฐผมว่าหยุดยุติลงทันทีความหายนะทางการทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นทันทีถูกไหม
บอกได้เลย